ของแถมอีกเพียบทั้งประกันชั้น1 Home Charger และรับประกัน 8 ปี แถมโปรพิเศษสำหรับ OMODA C5 EV ที่ให้คุณเลือกผ่อนได้ตามใจ เริ่มต้น 5,000 กว่าต่อเดือน หรือดอกเบี้ย 0%ก็ทำได้แบบไม่ต้องลุ้น Jaecoo 6 EV ฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 5 ปี วันนี้ที่ผู้จำหน่ายทั่วประเทศ หรือที่งาน Motor Expo ถึง 10 ธันวาคม OMODA Jaecoo OMODA Jaecoo
ท้องอืดนึกถึงอีโนท้องเฟ้อนึกถึงอีโนเมื่อเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนึกถึงอีโนบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อีโนรสส้ม fruit salt อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วิธี Save Energy แบบ สวัสดีครับ ผมเจ้าขุนจักรพัฒน์ครับ วิธีประหยัดพลังงานของผมคือ เลือกใช้พลังงานและเทคโนโลยีที่ดีต่อโลก เช่น หลอดไฟ LED โซลาร์เซลล์เทคโนโลยีเหล่านี้นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกแล้ว ยังลดการปล่อยมลพิษได้อีกด้วยครับ
ดูแลโลก ดูแลใจไปกับ Green Wave มีความสุขทุกวันนะครับ
โดย B Asia Tech IMF ใหม่จาก BBL AM
มีอะไรจะฝากกับชาวเน็ตไหมครับ
<laughs> เราเอาเป็นว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันเราก็เป็นชาวเน็ตนะคะ
ใช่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 จริงจริง
เพราะว่าเราก็อยู่กับโลกโซเชียลเนาะ
จริงบางทีเราบ่นๆแบบสังคมนี่จริงๆเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเนาะบางทีเราก็ไม่รู้ตัวพี่ต๊อก
เออ <laughs> เราเป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปดูเอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงเพราะส่วนใหญ่มันเด้งมาก็คือมันก็ suggest ตามที่เราดูอ่ะ
เออเข้าไปดูช่าง suggest จัง
ใช่ขยัน suggest ด้วย
แล้วแต่ละอันที่ suggest มาเนี่ยนะ
ดีๆทั้งนั้นเลย ปากบอกไม่อยากดูแต่ก็ได้เสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ละวันอ่ะ
อ่ะเสร็จปุ๊บอันนี้ผ่านไปเดี๋ยว suggest ใหม่อีกแล้ว
ทำไมล่ะ สุดท้ายก็คืออากูกูชอบ
งงมากเลยจ้ะ
ผมชอบอะไรแบบนี้
นะแต่ suggest ยังไงก็คือเสียตังค์กันหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเสียตังค์ไม่เอานะ
ไม่รู้นะ
อืม
แต่ที่แน่ๆนะคะเขามีการคาดการณ์โดย Adobe Analytics นะคะยอดการใช้จ่ายทางออนไลน์ในช่วงวัน
ครับ
Cyber Monday ในสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม ครับครับ
บอกว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 13,500 ล้านดอลลาร์
โอ้ Cyber Monday เหรอครับ
Cyber Monday นะคะ ก็เป็นผลจากผู้บริโภคเขาก็แห่ซื้อสินค้าโอ้ลดราคาเนาะ
อืม อ๋อเหรอวันจันทร์อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ยั่วๆแล้วก็ใช้บริการผ่อนชำระแบบ ก็ราคามันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นก็ซื้อก่อนจ่ายทีหลังก็แล้วกันนะตัวเอง
อืมดึงดูด อ่า โอเคเราก็ชอบแบบนี้นะจริงๆแล้วว่า
เออนะคะ ซึ่งก็บอกว่ายอดขายในช่วงเทศกาล
ใครก็ชอบ
5 วันของสหรัฐที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันขอบคุณพระเจ้านะคะไปจนถึงวัน
ครับ อืม
Cyber Monday นะคะ
Thanksgiving
Adobe คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น <laughs> แต่ที่ระดับกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เรามันจะเป็นหนี้กันน่ะ
เดี๋ยวรอดูตัวเลขที่แน่ ๆ ที่จะออกมาหลังจากนี้ดีกว่า
โหมันยังไม่จบยังไม่รวมไม่ละเอียดเนาะ
เอออันนี้เป็นเรื่องของการคาดการณ์เฉยๆ
โอเคโอเคครับ
เออนะคะ แต่เขาบอกว่าถึงแม้จะมีการแข่งขันการลดราคาตั้งแต่ช่วงต้นๆเทศกาล
โหดมาก ฮะ
ซึ่งทำให้ยอดการใช้จ่ายสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงวันขอบคุณพระเจ้า
โหดมากจริงๆครับ
แล้วก็วัน Black Friday นะคะ แต่ผู้บริโภคจำนวนมากก็ยังคงมองว่า น่าจะเป็น Cyber Monday นะ เป็นวันที่ดีที่สุดในการได้ดีลที่คุ้มค่าของฤดูกาลนี้
อืม อ๋อเหรอ อ๋อแต่ก่อนมันต้องเป็น Black Friday อะไรอย่างนี้เนาะ
เออ Black Friday โอ้แต่ว่า Black Friday นี่ก็หึม
หลังๆมีตลอด
ก็หึมอยู่แล้วนะเออนะคะ
อืมครับ
พอไปดูสินค้าที่ก็บอกว่าได้รับความนิยมในปีนี้นะคะ
อืมฮะ
ก็จะมีพวกของเล่น
อ่า
ของเล่นนี่นำมาทุกปีเลย
มันใกล้ปีใหม่แล้วป่ะ
เออใช่เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยคริสต์มาส